ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับว่า ระบบระบบหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้านะครับ คือ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียหนึ่งนะครับที่ อาจจะเป็นอันตรายต่อคนเดินถนนหรือว่า คนที่อยู่ ตามทางที่อาจจะพิการทางสายตาอะไรอย่างนี้นะครับคือเขา อาจจะไม่ได้ยินเสียงเราด้วยความที่รถไฟฟ้าเนี่ยมันเงียบนะครับ แม้แต่ในเมืองเนี่ยถ้าเราขับไปอ่ะผมสังเกตหลายรอบแล้วว่า คนจะไม่ค่อยรู้สึกตัวว่ารถไฟฟ้าผ่านไปนะครับ แม้แต่รถไฮบริดก็ตามนะครับ เขาก็เลยมีกฎนะครับขึ้นมานะครับว่ารถไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยควรจะต้องมีระบบ เสียงเตือนคนภายนอกขณะขับขี่ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า V E S S V E S S นะครับ หรือ ย่อมาจากคำว่า virtual engine sound system นะครับ คือเป็นเสียงสังเคราะห์ นะครับ ผมจะลองเทสให้ดูนะครับว่า อันนี้มันเปิดอยู่นะ ผมจะลองเข้าเกียร์แล้วเดินหน้าดูนะ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะครับคือมันจะมีเสียงลำโพงเนี่ย หึ่งหึ่งหึ่งขึ้นมานะ ตามความเร็วนะครับ ตอนนี้รถขับอยู่นะครับ คือมันก็จะมีเสียงมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยแหละแล้วก็จะมีเสียงไอ้ V E S S เนี่ย หอนเบาๆนะครับให้รู้ว่ามี รถเคลื่อนไปนะครับ แต่ทีนี้ล่ะถ้าเราปิด V E S S เนี่ย นะครับคือมันจะ มันจะดังตามการเคลื่อนตัวของรถนะครับ ทีนี้ผมปิดนะมันปิดได้เหมือนกัน โอเคผมปิดปุ๊บ ตอนนี้มีแต่เสียงมอเตอร์ละ โอเคประมาณนี้นะครับ คือมันก็เป็นประโยชน์หนึ่งนะครับของระบบนี้ไว้เตือนคนที่เขาเอ่ออยู่บนถนนอะไรเงี้ยครับ หรือคนที่สัญจรไปมา แม้แต่มอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ตามนะครับ อย่างรถ Hyundai Kona หรือ Hyundai Ioniq เนี่ย เสียงเขาจะเพราะมากนะครับคล้ายๆพวกยาน ยู เอฟ โอ ในหนังไซไฟเลยนะครับ แล้วก็บางรุ่นปิดไม่ได้นะครับ เขาก็จะมีสวิตช์ V E S S เนี่ยแยกออกมาแถวๆนี้นะ แต่ของ เอ็ม จี เนี่ยเราต้องไปปิดในหน้าจอหลักนะครับ โอเคครับประมาณนี้เล่าให้ฟังสนุกๆครับสวัสดีครับ